สวัสดีทุกคน วันนี้เจแมนจะพามาเล่น map Eat Simulator ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มแรกเจแมนกินเฟรนช์ฟรายก่อน ความจุเต็มแล้วก็เอาไปขาย เข้าไปดูร้านค้ากัน เจ๊แมนซื้อพายบลูเบอร์รี่ดีกว่า ไปซื้อความจุที่จะกินก่อน ตอนนี้ความจุมี หนึ่งพันเก้าร้อย เจ๊แมนอยากไปสุ่มไข่ เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อนว่าใช้เงินสุ่มเท่าไหร่ โอ้ใช้เงินตั้ง สองพัน บาทเลย ตอนนี้มีเงินแค่ ห้าสิบสอง บาทเอง เดี๋ยวขอไปฟาร์มเงินก่อน โอเคทุกคนตอนนี้มีเงิน สามพัน กว่าบาทเดี๋ยวลองไปสุ่มไข่กันเลยดีกว่า ทุกคนเจ๊แมนสุ่มได้แพนด้า การกินคูณสามเงินคูณสาม เจ๊แมนพาแหลก อี พี ต่อไปเป็นอะไรสามารถติดตามรอดูได้เลย